ครับสวัสดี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 ครับมาพบกับเก่งนะครับจากช่องมิตซูมหาชนนะครับวันนี้ครับเรามาอยู่กับเจ้าของตัว
สวัสดีครับ
All New Titan Ultra นะครับชุดแต่ง Hamer รอบคันแล้วนะครับอันนี้พี่หนุ่มครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เดินทางจากภูเก็ตนะครับพี่หนุ่มครับก่อนอื่นเลยเห็นรถจริงแล้วกับสิ่งที่ผมเสนอไปนะครับตัวจริงตรงปกไหมครับพี่
ตรงปกด้วยแล้วก็สวยกว่าที่คิดแล้วก็
<laughs>
เซลล์ดูแลดีบริการดี
ครับ ครับผม
ของแถมไม่อั้น เต็มร้อยให้101ครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก่อนอื่นเลยนะครับอยากจะสอบถามพี่หนุ่มว่าเพราะอะไรครับ ตอนนี้เพจ Facebook YouTube เนี่ยมันมีเซลล์เยอะแยะมากมายเลยเพราะอะไรพี่หนุ่มถึงเลือกออกรถกับผมครับพี่
นิสัยแล้วก็ ของแถมแล้วก็ความรวดเร็วในการส่งใบราคาแล้วก็อัธยาศัยดี ถ้ายกให้เซลล์คนนี้ก็ให้101%ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับอยากให้พี่หนุ่มฝากนิดนึงครับเพราะว่าตอนนี้การซื้อของออนไลน์เนี่ยมันมีทั้งข้อดีแล้วข้อเสียมีทั้ง
ครับผม ครับ
แบบ happy แล้วก็น่ากลัวครับผมครับพี่หนุ่มฝากนิดนึง
ไม่ happy ก็ขอฝาก คุณเก่งนะฮะมิตซูรุ่งเจริญนะครับสาขาเทพารักษ์
ครับผม
จริงจังจริงใจว่องไว เก่งครับสมชื่อ
ครับผม <laughs> การโอนเงินต่างๆชัดเจนนะพี่เนาะ
ครับผมไม่มีโกงฮะไม่มีโกง
ชัดเจนมาก ครับผม
ซื้อจริงขายจริงแถมจริงลดจริงให้จริงครับแนะนำคุณเก่งครับผม
<laughs> ครับ ครับขอบคุณมากครับพี่หนุ่มครับ
ครับขอบคุณครับ
สุดท้ายนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ลังเลนะครับอันนี้คือตัวอย่างแล้วนะครับจะรอรับรถที่หน้าบ้านก็ได้ครับหรือว่าจะมารับเองที่โชว์รูมก็ได้นะครับยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านครับขอบคุณพี่หนุ่มมากๆคร
โอเคขอบัคุณครับ
บครับสวัสดีครับ <laughs> ไม่ไหวแล้ว โอเค